รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
มาพวกเรามาทำขนมมาลองแข่งกันใครมีฝีมือ จะแพ้ชนะให้เป็นความรู้มาพวกเราแข่งทำขนม ลุยไปเลยเอาเลยอย่าช้ามาให้มาหาสนุกสนานเชิญน้องพี่ล้อมวงเข้ามา วาดลวดลายใครแน่กว่ากัน
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆ ทุกคนเข้าสู่ห้องครัวแห่งความสนุกสนาน Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กครับ เปิดให้น้องๆ เนี่ยเข้ามาซุกซนกันได้นะครับ เป็นประจำทุกวันพุธเวลา 16:30 น.ทาง ModernNine TV แห่งนี้นี่แหละครับ น้องๆ ครับ อากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนร้อนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเมนูขนมประจำสัปดาห์นี้เนี่ยจะสามารถดับร้อนได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเมนูขนมประจำสัปดาห์นะครับ เราไปพบกับคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนเลย
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่ามะนาวมีฤทธิ์เป็นอะไร ข้อ 1 กรด ข้อ 2 ด่าง น้องๆ คนไหนที่ทราบคำตอบแล้วรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ SMS เบอร์ 4111070 ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์หน้าเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากเขาใหญ่พาโนรามาฟาร์ม
น้องๆ คนไหนครับที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบ SMS คำตอบมานะครับที่เบอร์ 4111070 ของรางวัลน่ารักน่ารักจากเขาใหญ่พาโนรามาฟาร์มเนี่ยรอน้องๆ อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ไม่ต้องรอเลยก็คือการทำความรู้จักกับทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มที่ทีมแรกเลย ทีมสีเขียวของพี่อ๋อม
เย้ สวัสดีค่ะพี่ก้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงธัญธรพิสิทธิ์พงษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหยกค่ะ อายุ 8 ปีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องสกายครับ อายุ5 ขวบครับอยู่โรงเรียนสมภาครับ
น้องสกายชอบทานขนมอะไรคะ ชอบกิน
ขนมสาหร่ายครับ
ขนมสาหร่ายเป็นขนมปะคะ
สาหร่ายก็เป็นขนมได้ครับถ้าอยากให้เป็น
ก็น้องหยกค่ะ น้องหยกชอบทำขนมมากๆ น้องหยกเคยทำอะไรมาคะ
เคยทำโดนัทพิซซ่าแล้วก็คัพเค้กค่ะ
โอ้โห วันนี้ทีมสีเขียวเนี่ยเขามาพร้อมนะครับกับลูกศิษย์ที่เต็มไปด้วยความสามารถทางด้านการทำขนม ไม่รู้ว่าทีมสีชมพูของพี่อันนาเนี่ยจะเตรียมพร้อมขนาดไหนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักกับทีมสีชมพูของพี่อันนากันเลย
สวัสดีค่ะพี่ก้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครวัฒน์เป็นโนสารสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องฟินิกครับ อายุ5 ขวบครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัทรีโชติชื่อเล่นจีนี่ค่ะ อายุ 9 ปีค่ะ
น้องฟินิกเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เคยทำขนมมาก่อนแล้วด้วยนะคะเคยทำอะไรบ้างเอ่ย
จริงเหรอ
คัพเค้กครับ
นี่คัพเค้กแล้วน้องจินนี่ล่ะคะ
ครับ
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กโอ้โหเค้กเค้กทั้งนั้นเลย
ว้าว
ถ้าวันนี้นี่เป็นเมนูเค้กเนี่ย
กินขาดแน่นอน
สบายแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยมีไม้ตายไม้เด็ดกันคนละแบบนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มการทำขนมนะครับ พี่ก้าวจะทบทวนกติกาให้น้องๆฟังอีกสักรอบครับ ซึ่งคะแนนนะครับจะมีทั้งหมด 30 คะแนน โดยถูกแบ่งเป็นนะครับ 1 ก็คือด่านออกตามหาวัตถุดิบ 10 คะแนนครับ 2 ก็คือด้านรสชาติอีก 10 คะแนน และสุดท้ายก็คือเรื่องของการตกแต่งและก็ความคิดสร้างสรรค์อีก 10 คะแนน ซึ่งรวมเป็นทั้งหมด 30 คะแนนด้วยกันครับ
โอ้โห พี่ก้าวค่ะน้องๆ เนี่ยน่าจะอยากออกไปตามหา item วัตถุดิบแล้วล่ะค่ะบอกมาเลยค่ะว่าเมนูขนมประจำสัปดาห์นี้เนี่ยคืออะไรคะ
ใช่แล้วครับ และโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือพายข้าวเหนียวมะม่วง
แค่ชื่อเนี่ยก็น่าทานแล้วล่ะค่ะพี่อันนาอยากจะทานไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วครับ
นอกจากนี้เนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเข้ากับฤดูกาลตอนนี้มากเลยค่ะ
ใช่แล้ว เขากับหน้าร้อนระอุของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดน้องๆนะคะ อยากทำขนมแล้ว เราก็ต้องไปตามหาวัตถุดิบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปชมโจทย์วัตถุดิบประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
โจทย์วัตถุดิบประจำสัปดาห์ 1. ข้าวเหนียวเขี้ยวงู 2. น้ำตาลทราย 3. หัวกะทิสด 4. เกลือ 5. น้ำมันพืช 6 ใบเตย 7 มะม่วงสุก 8 ลูกชุบมะม่วง 9 ซอสมะม่วง 10 แป้งพาย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันกับด่านออกตามหาวัตถุดิบครับ และพี่ก้าวเนี่ยก็พาน้องๆหายตัวกันมาอยู่ที่สวนสนุกคิดซูน่ามอลลี่แฟนตาซีครับ ที่สาขาเดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์แห่งนี้
น้องๆเข้าไปนะคะ รับรองว่าจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้ลอดอุโมงค์ตะข่ายด้วยนะคะ แล้วก็ได้สไลเดอร์ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องรีบวิ่งบีบตะกร้าเพื่อเข้าไปในอ่างบอลแล้วก็เก็บวัตถุดิบออกมาให้ครบทั้ง 10 อย่างค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และหลังจากที่น้องๆนะคะ หา item วัตถุดิบได้ครบทั้ง 10 อย่างแล้วนะคะ ก็จะต้องรีบออกมาจากอ่างบอลให้ทันภายในเวลาที่กำหนดค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ น้องๆจะต้องโดนหักคะแนนทีมละ 1 คะแนนค่ะ
น้องๆทั้งสองทีมตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ถึงเวลา
ถึงเวลา ออกตามหาวัตถุดิบ
ออกตามหาวัตถุดิบ 5 4 3 2 1 ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลูกชุบค่ะ
ลูกชุบลูกชุบ
ใบเตย
มาแล้วใบเตยอะไรอีก ไหนอยู่ไหนมะม่วงอ่ะ
น้ำมันพืช มะม่วงสุก มะม่วงสุก น้ำมันพืชเกลือ ข้าวเหนียวข้าวงูค่ะ ข้าวเหนียวขี้งู หัวกะทิ
ออกมาออกมาเร็วเร็วเร็ว
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
หมดเวลาแล้วครับสำหรับช่วงออกตามหาวัตถุดิบ โอ้โห น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยเก็บวัตถุดิบออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมที่จะฟังคะแนนหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่อ๋อมเริ่มเลยครับ
ได้เลยค่ะมานับพร้อมกันเลยนะคะอย่างแรกค่ะมะม่วงสุกค่ะ อย่างที่สองค่ะลูกชุบค่ะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะเกลือค่ะ หัวกะทิค่ะน้ำมันพืชค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะน้ำตาลทรายค่ะทีมสีเขียวนะคะเก็บ
ครับ
item วัตถุดิบที่ถูกต้องมาได้ทั้งหมด7 item รับไปเลย7คะแนนค่ะ
โอ้โห 7 คะแนนเลยดีใจไหม
ดีใจ
เย้เอาละครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูทีมสีชมพูของพี่อันนากันบ้างดีกว่าครับ
มานับพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกค่ะ น้ำมันพืชค่ะ อย่างที่สองแป้งพายค่ะ อย่างที่สามหัวกะทิค่ะ อย่างที่สี่ใบเตยค่ะ อย่างที่ห้าน้ำตาลทรายค่ะ อย่างที่หกเกลือค่ะ อย่างที่เจ็ดข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะ อย่างที่แปดซอสมะม่วงค่ะ อย่างที่ 9 ลูกชุบค่ะ และอย่างสุดท้ายคือมะม่วงสุกค่ะ โอ้โห น้องๆที่สีชมพูนะคะ เก็บวัตถุดิบ item ออกมาได้ทั้งหมด 10 item ก็รับไปเลย 10 คะแนนค่ะ
เย้ ตอนนี้เดี๋ยวพี่เก้าจะทวนคะแนนให้อีกสักรอบนะครับ ทีมสีเขียวของพี่อ๋อมเก็บ item วัตถุดิบนะครับไปได้ 7 คะแนนด้วยกัน และส่วนทีมสีชมพูของพี่อันนานะครับเก็บได้ไปถึง 10 item ครบเลยทีเดียว ทีมสีเขียวจะสู้ต่อไหมครับ
สู้ค่ะ
ถ้าสู้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับการทำขนมของน้องๆกัน ส่วนช่วงนี้พักสักครู่ครับ เย้
ยุทธการขนมเด็ก ยุทธการขนมเด็ก
เข้าสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วครับน้องๆ กับช่วงนี้ช่วงคิดประลอง ช่วงนี้นะครับน้องๆ จะได้ลงมือทำขนมกันจริง ๆ แล้วครับ แต่ก่อนที่น้องๆนะครับจะลงมือทำขนมเนี่ยน้องๆ จะต้องพบกับพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์กันก่อนครับ และพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
พี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์ พี่เชฟบอยปิยชาติพุทธวงศ์จากวิทยาลัยดุสิตธานี เชฟผู้นี้เขามีดีเรื่องขนมไทยครับ
ขอต้อนรับพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์ครับ พี่เชฟบอยปิยชาติพุทธวงศ์สวัสดีครับพี่เชฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เชฟครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะทานกันแค่ข้าวเหนียวมะม่วงแต่เมนูนี้เนี่ยพี่เชฟนำข้าวเหนียวมะม่วงมาใส่ในพาย
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นการ mix นะครับ ก็คือ mix พายมันกรอบครับ
ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงเราไม่มีส่วนของความกรอบเลย เราต้องการ texture ในส่วนของความกรอบ เราก็เลยนำพายตัวเนี้ยครับมาทานคู่กับข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งทานแล้วลงตัวมากเลยครับ
น้องๆทั้งสองทีมอยากที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังครับ
อยากแล้วค่ะ
ถ้าอยากแล้วนะครับ น้องๆเข้ามาดูเลยครับ มาเร็วมาเร็ว อันนี้เป็นน้ำกะทิใช่ไหมครับพี่เชฟ
ใช่ครับน้ำกะทิครับ
แล้วก็ โรยดอกมะลิลงไป
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้กะทิเนี่ยมีกลิ่นหอมของมะลิ
มีกลิ่นหอมครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็น้ำตาลครับ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะเป็นน้ำมันครับ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำมันอะไรครับพี่เชฟ
น้ำมันถั่วเหลืองครับ
ทำไมเราต้องใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปด้วยอะคะพี่เชฟคะ
มันจะได้ทำให้ข้าวเหนียวมันเงาขึ้นครับเพราะเราใช้กะทิกล่องครับ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะครับตั้งไฟครับ ต่อไปนะครับนำใบเตยนะครับวางลงไปครับ
ครับผม
ตอนนี้
ครับ
สังเกตดูนะครับว่าน้ำกะทิในหม้อเริ่มเดือดแล้วครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะปิดไฟครับ
ครับ
ค่ะ
ไป
นะครับข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเหนียวเย็นครับเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะนำตัวนี้รินลงมาในข้าวนะครับ นะครับเราก็หยิบลูกชุบขึ้นมามือไม้ต้องสะอาดนะครับอย่าลืมทำขนมไทยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับลูกชุบ เชฟก็จะปักใบแก้วให้สวยงามครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับเชฟก็จะสกู๊ปนะครับ
สกู๊ปนี่คืออะไรครับพี่เชฟ
สกู๊ป
สกู๊ปก็คือที่ตักคล้ายๆไอศครีมครับเราจะใช้สกู๊ปมะม่วงครับ
อ๋อ เขาเรียกสกู๊ปนะครับน้องๆ
ครับ ต่อไปนะครับก็เอาแป้งพายมาครับ
ต่อไปครับพี่เชฟ พี่เชฟครับแล้วตอนนี้ข้าวเหนียวมูนของผมจะได้ที่หรือยังครับ
ครับ ได้ที่แล้วครับ
เย่
ลักษณะของมันไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันทำไมเละเหลวไปจังเลยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวสักหน่อยเราตักใส่บูระวองตัวนี้นะครับมัน
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะ
จะไปเซตตัวข้างใน
ใช่
ค่ะ
ครับ
ผมชอบคำมากเลยวูลาบองครับน้องจินนี่ลองออกเสียงดิครับ
ระวัง มูระวง
วูลาบอง่น้องหยกลองออกเสียงสิครับวูลาบอง
นี
ครับ
ต้องใส่เต็มพายเลยไหมครับพี่เชฟ
ไม่ครับไม่เต็มครับเอาประมาณ
ใส่แล้วครับ
หลังจากนั้นนะครับเชฟก็จะนำในส่วนของมูสกะทิครับมาบีบนะครับ
ตอนนี้พี่เชฟนะครับก็นำลูกชุบนะครับมาตกแต่ง
ครับ เสร็จแล้วครับ
เอ
เสร็จแล้วเหรอครับ
คราวนี้เราก็จะราดในส่วนของซอสมะม่วงนะครับ
ค่ะ
ซอสมะม่วง
ใช่ครับซอสมะม่วง
อันนี้ทำเองหรือเปล่าคะพี่เชฟ
ทำเองครับเอามะม่วงนะครับ ที่เป็นมะม่วงเหลวๆครับเป็นมะม่วงเหมือนกับ
ค่ะ
สุก
มะม่วง
มากๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาปั่นครับ
ต้องใส่ส่วนผสมอะไรอย่างอื่นด้วยไหมครับ
ใส่เพกตินลงไปครับ
เพคตินคืออะไรอะคะ
เพกตินมันลักษณะคล้ายๆกับเจลาตินครับแต่มันสำหรับใช้ทำแยมครับ
และนี่นะครับก็คือเมนูพายข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ครับ
และตอนนี้นะครับน้องๆทั้งสองทีมเนี่ยก็ประจำที่พร้อมกันอยู่แล้วครับน้องๆครับพร้อมที่จะทำขนมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับลงมือทำได้เลยครับ
ทีมสีเขียวนะคะ ก็เทหัวกะทิค่ะลงไปในหม้อแล้วขั้นตอนต่อไปน้องสกายจะทำอะไรคะ
ครับ
เทน้ำตาลครับ
เทน้ำตาลค่ะ ถ้างั้นน้องสกายเทเลย
แล้วน้องจินนี่เราต้องใส่อะไรต่อไปอะคะ
ใส่เกลือค่ะ
จัดมา
ใส่ลงไปเลย
น้องสกายนะคะ ก็ค่อยๆใส่ใบเตยค่ะลงไปค่ะ จนหมดเลย
ตอนนี้นะครับสีชมพูเนี่ยก็เพิ่มลูกเล่นนะครับของสีของข้าวเหนียวนะครับโดยการใส่สีชมพูเนี่ยลงไปในน้ำกะทิครับ
หนึ่งพอนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
หลังจากที่น้องๆทั้งสองทีมนะครับคนข้าวเหนียวกันอยู่นานเลยตอนนี้ข้าวเหนียวของน้องๆทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้างครับพี่ออมครับ
นี่เลย
โอ้โหสีเขียวแบบนี้สวยไหมครับเชฟ
สวยครับสีเขียวอ่อนๆครับ
และสำหรับทีมสีชมพูล่ะครับข้าวเหนียวเป็นยังไงบ้าง
นี่เล
โอ้โหหวานแหววสมกับเป็นสีชมพูจริงๆ
ย
ครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวในระหว่างที่น้องฟีนิกซ์คนข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวพี่อันนาให้น้องจินนี่
นะครับ
เอามะม่วงออกมาดีกว่า
จริงๆมันยากไหมครับพี่เชฟในการทำออกมาให้
เป็นไงกลมไหม
มันต้องกด
กลม
ได้อยู่ได้อยู่
ลงไปแล้วก็ควักออกมาเลยครับกดลงไปลึกๆแล้วก็ค่อยควักครับ
แล้วตอนนี้พี่อ๋อมน้องสกายกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่อ๋อมกับน้องสกายค่ะ ก็กำลังคนข้าวเหนียวกับน้ำกะทิอยู่นะคะ ส่วนน้องหยกค่ะ ก็กำลังตักมะม่วงค่ะ นี่ก็คือฝีมือของน้องหยกนะคะ
โอ้โหอันนี้เป็นลูกกลมสวยเลยใช่ไหมครับพี่เชฟ
ตักยากไหมคะน้องหยก
ก็นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยใช่ไหมคะตอนนี้นะคะน้องสกายค่ะ ก็ตักข้าวเหนียวใส่ลงไปในพายแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ฟินิกซ์ครับ กำลังจะทำอะไร
บีบวิปปิ้งครีมค่ะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองทีมเนี่ยตกแต่งนะครับเจ้าพายข้าวเหนียวมะม่วงนะครับกันไปก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาชิมนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นสุดยอดเชฟตัวน้อยประจำสัปดาห์นี้ครับช่วงหน้าครับ
ครับ
ทีเด็ดเด็กดี
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมครับจอเจวีรวิทย์เจริญแดนสวงกับรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กในช่วงที่เด็ดเด็กดีนั่นเองครับตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ วันนี้พี่ได้ข่าวว่ามีน้องคนหนึ่งมีความสามารถในการเต้นลีลาศชื่อว่าน้องแพรวาน้องๆรู้จักกันไหมครับ รู้จักค่ะแสดงว่าน้องเขาต้องเต้นเก่งมากแน่นอนรู้จักเยอะขนาดนี้เราไปตามหาน้องแพรวากันเลยดีกว่าครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นน้องแพรวาแน่เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายน้องเขาหน่อยดีกว่า สวัสดีครับน้องแพรวาใช่ไหมครับโอ้นี่เองนะครับน้องแพรวาที่เราตามหากันอยู่เดี๋ยวให้น้องแพรวาแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงแพรวาไอโรแกนค่ะชื่อเล่นชื่อว่าลาล่าค่ะอายุ8 ขวบค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเต้นลีลาศครับน้องแพรวา
เพราะพ่อแม่สนับสนุนให้หนูเต้นแล้ว หนูก็ชอบทางนี้หนูก็เลยมาเต้นค่ะ
แล้วข้อดีของการเต้นลีลาศนี่มีอะไรบ้างครับ
ทำให้สุขภาพอนามัยแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บค่ะ
พี่จอเจเริ่มอยากจะเห็นความสามารถของน้องแพรวาแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงรบกวนน้องแพรวาช่วยโชว์ให้พี่เจดูหน่อยนะครับไปชมกันเลยครับ เก่งและมีความสามารถและมีความรู้ขนาดนี้นะครับทางรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กก็ต้องขอมอบใบประกาศนียบัตรให้กับน้องแพรวาเลยครับ และสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่มีความสามารถอยากจะเข้ามาโชว์ในรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กของเราเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/kidsdessert ครับผมสำหรับวันนี้ผมพี่จอเจและน้องแพรวาเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเราจะไปตามหาคนที่มีความสามารถที่โรงเรียนไหนและเป็นใครอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยุทธการขนมเด็
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเลยครับ นั่นก็คือช่วงคิด Winner
Winner
ช่วงนี้นะครับพี่เชฟเนี่ยจะต้องตัดสินแล้วครับว่าน้องคนไหนจะได้เป็น
ครับ
Kids Winner ประจำสัปดาห์ครับ และตอนนี้น้องๆทั้ง2ทีมเนี่ยก็ได้ทำพายข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เชฟครับก่อนที่จะไปหาน้องๆ แล้วก็ชิมเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมครับ
อยากให้น้องๆทำได้ดีแล้วนะครับก็ ตัวแค่นี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจเนอะถ้าเกิดว่าใครไม่ชนะไปในวันนี้พี่เชฟครับถ้าอย่างนั้นพี่เชฟเชิญไปชิมสีแรกเลยครับทีมสีเขียวครับ
ใช่ครับ สีเขียวเลยใช่ไหมครับ
คอนเซปต์ของขนมเราคืออะไรคะ
คอนเซปต์ที่ว่าต้อนรับฤดูร้อนค่ะ
โอ
โอ้
คอนเซปต์ต้อนรับฤดูร้อนมาตรงโจทย์เลยนะครับ อร่อยครับ
อร่อย
อร่อยครับ
พี่เชฟมาดูกันที่ทีมสีชมพูบ้างดีกว่าครับ
สีชมพูของเราคอนเซปต์อะไรคะ
ส่วนผลไม้ค่ะ
ส่วนผลไม้มีกี่อย่างอะ
อย่างเดียวค่ะ อย่างเดียวค่ะ
แสดงว่าเป็นสวนมะม่วงเนาะ
โอเค โอ้คิดนานคิดนาน
อร่อยครับ
คิดนานแต่คำพูดก็เหมือนกันนะครับอร่อยครับ พี่เชฟครับหลังจากที่ได้ไปชิมของทั้งสองทีมมาแล้วหนักใจไหมครับ
หนักใจครับ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่พี่เชฟต้องลงคะแนนแล้วครับ และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้แล้วว่าน้องๆทีมไหนนะครับจะได้เป็น Kids Winner ประจำสัปดาห์ครับน้องๆครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ถ้าตื่นเต้นขนาดนี้นะครับพี่ก้าวก็ตื่นเต้นเหมือนกันพี่ก้าวจะเริ่มประกาศแล้วนะครับ คะแนนของทีมสีเขียวการตามหาวัตถุดิบเต็ม10คะแนนได้7คะแนนครับด้านรสชาติของขนมเต็ม10คะแนนได้10คะแนนครับด้านความคิดสร้างสรรค์เต็ม10คะแนนได้10คะแนนครับมาดูที่ทีมสีชมพูกันบ้างการตามหาวัตถุดิบเต็ม10คะแนนได้10คะแนนครับ ด้านรสชาติของขนมเต็ม10คะแนนได้ 8.5 คะแนนครับด้านความคิดสร้างสรรค์เต็ม10คะแนนได้8คะแนนครับ และ Kids Winner ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ทีมสีเขียวครับ เย้
ที่ให้ทีมสีเขียวชนะไปนะครับก็เพราะทีมสีเขียวนั้นตกแต่งได้สวยงามเนื้อข้าวหวานกำลังดีนะครับรสชาติอร่อยครับส่วนทีมสีชมพูนะครับก็ ตกแต่งได้เลอะเทอะไปหน่อยครับ แต่ว่ารสชาติของขนมก็ออกมาดีแต่หวานไปนิดนึงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนน้ำตาลกับกะทินานเกินไปในกระทะนะครับ
ตกแต่งไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยแพ้ทีมสีเขียวครับ
คิดว่าเป็นตอนทำค่ะ เพราะข้าวเหนียวกับกะทิไม่เข้ากันค่ะ ถ้าครั้งหน้ามาอีกจะกลับมาเอาคืนค่ะ
ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เหรียญทองครับ
ดีใจค่ะ ครั้งหน้านะคะถ้ามาอีกก็ขอให้ทำได้นะคะ ก็สู้ๆค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับพี่ก้าวก็ต้องขอขอบคุณนะครับเมนูขนมดีๆ แบบนี้นะครับจากพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์พี่เชฟบอยปิยชาติพุทธวงศ์ครับขอบคุณพี่เชฟมากครับ และแน่นอนครับต้องขอขอบคุณเหล่าบรรดาเชฟตัวน้อยทั้ง 4 คนครับ น้องสกายน้องหยกนะครับ น้องฟินิกซ์และก็น้องจินนี่ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวจาก DK Bakery Mart Trading ค่ะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวจาก AJ สถานที่ถ่ายทำคิซูน่าแอนด์มอลลี่แฟนตาซีค่ะ และของรางวัลน่ารักน่ารักจากเขาใหญ่พาโนรามาฟาร์มค่ะ
ค่ะและน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมาแข่งขันทำขนมแบบนี้ค่ะ กติกาการสมัครเนี่ยง่าย ๆ เลยนะคะ กดไลค์แฟนเพจของรายการค่ะ www.facebook.com/kiddessert ค่ะ ฝากรูปถ่ายประวัติส่วนตัวของน้องๆ มานะคะ เดี๋ยวพี่ๆ ทีมงานจะรีบติดต่อกลับไปหาน้องๆ ทันทีเลยละค่ะ
ใช่แล้วครับ และน้องๆ คนไหนนะครับที่ส่งคำตอบมาร่วมสนุกนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็ครายชื่อผู้โชคดีกันด้วย และสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกลับมาร่วมสนุกในการทำขนมกันได้ใหม่นะครับ เป็นประจำทุกวันพุธ เวลา 16:30 น.ทาง ModernNine TV แห่งนี้แหละครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ